สวดมนต์ก่อนนอน สวดทุกคืน ชีวิตเปลี่ยน สวดทุกวันดีมากๆ ชีวิตดีขึ้น มากขึ้น แน่นอน สวดมนต์ก่อนนอน เสริมบารมี เสริมมงคลให้กับชีวิต สวดมนต์บอกกล่าว กราบ ขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปกปัก รักษา คุ้มครอง พบแต่ความสุข ความเจริญ ก้าวหน้า หนุนนำทางชีวิตให้ดีขึ้น สร้างบุญกุศลให้กับตนเอง เสริมสร้างบารมี เสริมสร้างความดีงามของตนเองได้เป็นอย่างดียิ่ง โดยการสวดมนต์ก่อนนอนแค่นี้ก็ทำให้นอนหลับฝันดี มีความสุขกายสบายใจตลอดทั้งคืน จิตใจผ่องใส เบิกบาน เพิ่มพลังจิตใจ เพิ่มพลังสติปัญญา และช่วยให้แก้ไขปัญหาต่างๆ ทุกอย่างดีมากขึ้นได้อีกด้วย บทสวดมนต์ก่อนนอนมีดังต่อไปนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอน บูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ บทสวดมนต์ก่อนนอน กราบพระรัตนตรัย อรหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ บทสวดมนต์ก่อนนอน นมัสการพระรัตนตรัย ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดมนต์ก่อนนอน ไตรสรณคม พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ บทสวดมนต์ก่อนนอน บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหัง นิทุกโข โหมิ ให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหัง อัพยาปัชโช โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหัง อนีโค โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอน บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์ก่อนนอน บทสวดขออโหสิกรรม มีดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจะกัมมัง อสัญจิจจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินกับผู้ใดไว้ทั้งโดยเจตนาตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้เจตนาตั้งใจก็ดี ไม่ว่าทั้งในภพชาติใดๆก็ตาม ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้อภัย ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ขอจงโปรดอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และแม้แต่กรรมใดๆที่ไม่ว่าจะเป็นใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม ยกโทษให้อภัยต่อกันทั้งสิ้น โดยยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน และขอโปรดจงดลบันดาล ดลจิตใจให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมีจิตเมตตา เมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกตลอดไปด้วยเทอญ ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว พ้นความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้ได้มีความสุขสวัสดี มีชัย นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพลันเทอญ จงสำเร็จได้ด้วยเทอญ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ บทสวดมนต์ก่อนนอน คาถาแผ่ส่วนบุญกุศล อิทังเม มาตา ปิตูนัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ มาตา ปิตะโร ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่มารดา บิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดา บิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชฌายา จริยานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ คุรูปัชฌายา จริยา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพะเทวตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เทวา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเปตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เปตา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เวรี ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะสัตตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ สัตตา ขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขถ้วนหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอน บทอิติปิโส โดยกุศลจากการสวดมนต์บทอิติปิโส เป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมให้ตนเองได้เป็นอย่างดี ดังนี้ อิติปิโส ภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาลิ ปุริสะยุคานิ อัฏฐปุริสะปุคลา เอสะภควะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระนิโย อนุตตรัง บุญยักเขตัง โลกสาติ บทสวดมนต์ก่อนนอนแล้วดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ พระคาถาชินบัญชร ตั้งจิตอธิษฐานว่า ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเย กายะ ยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อรหัง สุขโต นะโมพุทธายะ เริ่มบทสวดพระคาถาชินบัญชร ดังนี้ 1. ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้วเสวยอมตรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ 2. ตัณหังกะราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเก เตมุนิสรา มี 28 พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่าตัณหังกรเป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น 3. สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเร สัพพะคุณากะโร ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก 4. หะทะเย เมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโย ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคลาโน จะวามะเก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง 5 ทักขิเน สวเน ไมหัง อาสุง อนันทะราหุโล กักสโป จะมหานาโม อุภาสุง วามโส ตะเก พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกักสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย 6 เกสันเต ปิติภาคัสมิง สุริโย วะปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว มุนีผู้ประเสริฐ คือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง 7 กุมาระกักสโป เทโร มเหสี จิตตะวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิ คุณากะโร พระเถระกุมาระกัสสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ 8 บุญโน อังคุลิมาโล จะอุปาลี นันทสีวลี เถรา ปัญชะ อิเม ชาตา นะลาเต ติลกา มะมะ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุ่มเจิมที่หน้าผาก 9 เสสา สีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเต สีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโนรสา ชลันตา สีละเตเชนะ อังคมัง เคสุสันทิตา ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ 10 รัตนัง ปุระโต อาสิทักขิเน เมตตาสุตตกัง ทชัชคัง ปัชโต อาสิ วาเม อังคุลิมา ละกัง พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมาน ปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทัชคะสูตรอยู่เบื้องหลัง 11 ขันธโม ระปะริตัญจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเส ชะทนัง อาสิเสสา ปากา ระสันทิตา พระขันธปริต พระโมระปริต และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้น ดุจหลังคา อยู่บนนภากาศ 12 ชินา นานาวระสังยุตตา สัตตปา การะลังกตา วาตะปิตา ทสัญชตา พาหิรัตชตุปัทวา อหนึ่ง พระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาที่คุณอันมั่นคง สัตตะปราการ เป็นอาภรณ์มาตั้งล้อม เป็นกำแพงคุ้มครอง7ชั้น 13 อเสสา วินยัง ยันตุ อนันตะ ชินะเตชะสา วสะโต เม สกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้ายคือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ 14 ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตัง มหิตเร สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีชนี้แล 15 อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จรามิ ชินะปัญชะเรติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินะพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษา ดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญกราบ3 ครั้งกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธุอย่างไรก็ตามเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีกโดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ 5-15 นาทีและแล้วเมื่อเรานอนหลับโดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่าพุทโธคือพุทเมื่อหายใจเข้าโธเมื่อหายใจออกพร้อมกับการนอนหลับได้เลยเนื่องจากสวดมนต์ไหว้พระและทำสมาธิก็ขอพรอธิษฐานทุกอย่างที่ปรารถนาไว้ก็จะได้สำเร็จผลการสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆกราบสาธุสาธุสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ